รู้จักคาบกับมะพร้าวแห้งอะวิ่งเข้าไปเล่นในบ้าน
ขุดรูซะเป็นโพรงเลย
รูแค่นิดเดียวเองดูมันกล้ามือทะลวงเมื่อกี้ แมว แมว ที่จะเฝ้ารูนะมันอ๋อมันรู้มีหนู
ร้ายร้ายร้าย
มันเคยล้วงหนู
เกิดไปเจองูทำไงเนี่ย
ก็กัดนิ้วขาดสิครับ
แล้วตัวเลอะดินแล้วแม่ก็เอาขึ้นที่นอนนะ
มันชอบเย็นๆไงทรายเย็นๆดูมันทำ ดูมันเอามือ ใช่เปล่าใช่หนูว่าห่างมันไหมห่างหนูป่ะน่ะ
ลากไม้
นี่หางหนูเหรอโอ้ย โอ้ยทรายเข้าปาก อย่าอย่าอย่ากินทราย ลนว่ะ
แม่ทำให้มันขยับเขยื้อนสิ
ขุดให้ก็ได้ นู่นนู่น
เนี่ยเหมือนมันรู้นะพอตั้งกล้องทีไรปุ๊บมันหยุดทุกทีเลย
เออ
ขนาดมันไม่เห็นว่าตั้งกล้องนะไม่ได้ยินเสียงอะ แล้วนอนนิ่งแล้วเดี๋ยวดูนะพอหยกปิดกล้องนะมันจะขยับเขยื้อน